สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็น Random นะคะ ซึ่งเจาะจงเลยว่าเป็นเกี่ยวกับพญานาค ถึงลูกหลานพญานาคนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเมสเสจถึงคุณหรือคนที่นับถือ หรืออาจจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อมากับไพ่สองสำรับนี้ก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เดี๋ยวหมอโบก็จะใช้ไพ่สองเด็กนี้ให้เนาะมาดูว่าสำหรับสาวกไม่ใช่สาวกหรือคนที่นับถือนะคะ พญานาค สารจากท่านถึงคุณนะคะ เป็นเมสเสจใดอะไรยังไงบ้างเนาะขอดูสถานการณ์ของคุณนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ทำเป็นแรนดอมให้เลยแล้วกันนะ จะได้เป็นแบบชัดเจนดี ตอนนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ สาธุครูบาอาจารย์หรือลูกหลานของผู้ที่เป็นสายญาณนะคะ ของนี่พญานาคเนาะเห็นแล้วก็นึกถึงนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับที่ส่งมาให้นะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ อยู่อยู่ในแบบ energy ของบางคนอะมีเรื่องเศร้าใจทุกข์ใจ เรื่องที่แบบแรงแค้นใจเกิดขึ้นนะคะดึงพลังงานออกมา บางคนอยู่ในช่วงของการที่แบบ เจออาอาจจะเป็นแบบโรคระบาดเหรอ หรือว่าความแบบความเจอวิกฤตนะคะ ของสถานการณ์รอบด้านนะคะ อาจจะเป็นแบบสุขภาพ เออ เป็นหวัดเป็นโควิดอะไรก็ว่าไป หรือผลกระทบนะคะ แล้วก็คุณต้องการความเป็นธรรมนะตอนนี้คุณต้องการความเป็นธรรม เออ บางคนนะคะคุณอาจจะมีความโกรธความเครียดแค้นนะคะ คุณต้องการความทวงคืนความยุติธรรม คุณโดนกระทำบางอย่างมา ที่เป็น energy ที่ผุดขึ้นตอนนี้นะคะ ทางในลักษณะของอปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ อุปสรรคนะคะ เจออุปสรรค เจอความมืดมนนะคะ เดี๋ยวเจอวิบากกรรมตอนนี้ นี่คือเป็น energy ที่แบบไพ่จับได้นะตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่แบบปัญหาที่คุณเจอตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะ เรามีทั้งปัญหาแล้วก็มีทั้งส่วนดี ส่วนดียังไม่เปิดนะคะ เปิดปัญหาก่อน ถ้าคุณนะคะกำลังเจอสถานการณ์ที่มันเป็นแบบ อย่างนี้อยู่แสดงว่าคลิปนี้เป็น message ของคุณ แต่ถ้าเฮ้ยไล่ดูแล้วปัญหาความทุกข์ใจเราไม่ใช่อย่างนี้แสดงว่ายังไม่ถึงเวลาของคุณยังไม่ใช่ message คุณข้ามผ่านไปได้เลยนะอันดับหนึ่งปัญหาของคุณนะคุณต้องการความยุติธรรมต้องการคำต้องการการพิสูจน์อะไรบางอย่างมีความแบบ น้อยเนื้อต่ำใจรวมไปถึงแบบความเครียดแค้นที่มันสะสมไว้อะเออคุณต้องการทวงคำว่ายุติธรรมคืนมาบางคนเจออุปสรรครู้สึกมืดมืดมนนะคะเจอความแร้งแค้นของ ชีวิตหรือมันมีความโศกเศร้าบางอย่างเกิดขึ้นมันมีคำว่าแร้งแค้นมันมีความว่าทรหดเกิดขึ้นนะเออทีนี้มาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเจอแมสเสจนี้นะคะ เออสายญาณพญานาคทั้งหลายนะคะเออท่านกำลังจะสื่อสารอะไรถึงคุณ ดู ตัวตนของคุณสิ The Fool ขึ้นมาโอ้สีเข้ากันกับลายผ้ามากเลย คุณกำลังเข้าสู่แบบ new chapter ใหม่ นะคะคุณกำลังจะเข้าสู่คำว่า new chapter ใหม่ของชีวิตอ่ะเข้าใจแล้ว รู้สึกมืดแปดด้านจริงๆรู้สึกมืดแปดด้านแต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่คุณผ่านการแบบสิ้นสุดบางอย่างมาคุณมาเจอคลิปนี้คุณกำลังเข้าสู่การคำว่าก้าวที่หนึ่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะแต่ตัวเราเองไม่รู้ว่าจะออกมาจากคำว่าอุปสรรคได้ไหมคุณจะเปิดใจที่ จะเรียนรู้ไหมเปิดใจที่จะเริ่มต้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่กำลังเข้ามาหาคุณในระยะอันใกล้นี้ บางคนกำลังจะเกิดภายในสามสิบวันโอกาสใหม่กำลังจะมาภายในสามสิบวันนี้ บางคนก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ชัดเจน ว้าว เก้าเหรียญ สมเป็นสายญาณพญานาคเนาะ มีความเป็นเก้าเหรียญมานะคะ แล้วก็การเดินทางบางคนบางท่านก็ เอ่อเพิ่งผ่านการเดินทางมานะคะคุณบางคนอาจจะ กำลังถ้าไม่เดินทางนะแต่คำว่าเดินทางมันชัดเจนมากภายในหนึ่งเดือนนี้บางคนมีเกณฑ์เดินทางนะคะบางคนบางท่านนะคุณกำลังจะเข้าไปสู่คำว่าการ move on new chapter ใหม่ของชีวิต นะคะ เออการเริ่มต้นเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสุขคุณจะเจอแบบสิ่งที่แบบดีกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิม นะคะหรือ ที่ที่ใช่สำหรับคุณนะเออตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้คุณกำลัง move on นะมันเป็นช่วงที่เกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เองนะคะสิ่งที่คุณต้องทำ มันก็คือการเปิดใจ อะไรที่กำลังจะเข้ามาคุณต้องเปิดใจเพราะคุณเหมือนจะบล็อกตัวเองไว้นะ อืม บอกว่าจะไม่บอกคุณเป็นราศีอะไรเพราะมันเป็นแรนดอมมันเนาะ แต่ที่โดดเด่นชัดในนี้เลยก็จะมีราศีกุมสิงห์ธนูเมษนะคะแต่ราศีไม่สำคัญคุณอาจจะมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ไปสถิต ที่หมอบัวพูดหรือคุณเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ของคุณได้เลย มาดูหน่อยนะคะว่า เนี่ยเร็วๆนี้ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อ่ะ รู้เลยว่าภายใน สามสิบ วันนี้มีการเริ่มต้นใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ มีการเดินทางนะคะ แต่ขอดูสิ่งที่เป็นไฮไลท์ให้หน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ขอ คำนำทางนะคะ จากคนที่นับถือ นะคะ หรือว่าเป็นสายญาณของพญานาคเนาะ โอ้โห นะ ห้าเหรียญ สองดาบ สี่คทาค่ะ Hermit The Star ว้าว เอาแหละ คุณกำลังจะ เข้าไปสู่คำว่า การตัดสินใจ นะคะ การตัดสินใจที่จะ ที่จะเรียนรู้บางอย่าง เหมือนจะมีบางอย่าง นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลย เห็นไหม Hermit ขึ้นมา อาจจะเป็น พญานาคที่คุณนับถืออยู่ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นองค์สีขาว สี สีฟ้า สีเขียว สีทองก็ว่ากันไป เนาะ เปิดท่านกำลังนำทางคุณอยู่ กำลังถือตะเกียงส่องทางให้คุณอยู่ นะ เหมือนบางคนบางท่านภายในแบบระยะเวลาอันใกล้เนี้ย คุณกำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัย นะคะ มีบางคนก็อาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าที่อยู่ที่อาศัยที่มันดีขึ้น หรืองานใหม่ที่ดีขึ้น เออ เป็นไปได้หมดนะคะ ใครหางานก็จะได้งานแหละ คราวนี้ แล้วก็มีการตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับความมั่นคง ความสัมพันธ์ ที่อยู่ที่อาศัย บางคนก็เข้าไปสู่การเรียนรู้บางอย่างที่เป็นศาสตร์นะคะ โหราศาสตร์ ไพ่ตัวเลข หรืออะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะ หรือการเรียนรู้เพื่อฮีลลิ่งเยียวยาตัวเองพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะ อืม มาดูหน่อยนะคะว่าปัญหาที่คุณเจอ มันมีบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินตรงๆเลย นะคะ หรือถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกหลอกเรื่องเงินมา ชัดเจนมาก เออ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ อืม เกิดขึ้น ขอคำนำทางหน่อยนะคะ ในเรื่องเงิน อืม The Death สิ่งนี้กำลังจะจบค่ะ จบแบบไหน จบได้ด้วยดี ว้าว จบได้ด้วยดี จบแบบ จบได้ด้วยดีอ่ะ อย่างที่คุณปรารถนาเลยแหละ เห็นไหม The Emperor มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจ นะคะ ได้รับความช่วยเหลือค่ะ หรือจะมีคนเป็นผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์มาช่วยคุณในเรื่องเงินก็ได้นะ มันขึ้นมาชัดเจนมากเลย คุณกำลังจะตัดสินใจเรื่องอะไรคะ คุณกำลังจะตัดสินใจเรื่องที่คุณวางแผนอยู่ค่ะ หนึ่งในนั้นจะเกี่ยวข้องกับ การพัฒนาการขยับขยายนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ เออ บางคนทำธุรกิจ บางคนเริ่มต้นบางอย่าง นะคะ ชัดเจนมาก กำลังเข้าไปสู่แบบการเริ่มต้น ที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วนะคะ เออ ถือว่าเป็นโชคอย่างหนึ่ง เพราะว่าการเริ่มต้นเนี้ย คุณได้รับการช่วยเหลือ เห็นไหม จาก พญานาคที่คุณนับถือ หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ อืม มาดูว่าคุณติดอยู่กับอะไรที่มันเป็นแปดดาบข้างบนนะ คุณติดอยู่กับคำว่าทางเลือก คุณติดอยู่กับคำว่าคำ คำว่าไม่มั่นใจไม่ชัดเจนนะคะ เลือกไม่ได้นะคะ ความรู้สึกเบื่อเซ็งเศร้า อยากจะหันหลังมันเกิดขึ้น แต่ก็ต้องแก้ไขปัญหา เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ แต่ต้องแก้ไขปัญหา มาดูนะคะ นอกจากเรื่องเงินแล้วปัญหาที่มัน เกิดสำหรับคุณ ขอดูตรงนี้หน่อย ความโศกเศร้าของคุณมันคือเงิน ไม่ใช่ ความโศกเศร้าของคุณคือการช่วยเหลือ การ support นะคะ หรือมันเกี่ยวกับบุคคลอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เราอะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องการการช่วยเหลือตอนนี้ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องการ support เรื่องงาน ชัดเจนมาก เพราะว่าคุณทุ่มเทเต็มที่ ความรับผิดชอบ ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานคุณแบบ มันเยอะอะ คุณเหนื่อย รับผิดชอบเต็มๆ คุณต้องการความช่วยเหลือ คุณจะได้ความช่วยเหลือไหมคะ จะได้ความช่วยเหลือไหม ยาก เพราะบางทีอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านด้วยตัวของตัวเองนะ เรื่องงาน รวมไปถึงเรื่องเงิน แต่คุณก็มีโชคช่วยอยู่ โชคเป็นของคุณ โชคอยู่ในมือคุณ นะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะ ไม่ช่วยคุณ เพราะบาง บางคน ที่แบบว่าหันหลังให้คุณน่ะ มีคนหันหลังให้คุณอยู่ หรือบางคน หรือคุณอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างมานะคะ มันหลายอย่างคุณ มันเลยทำให้คุณกดดัน มันขึ้น ห้าห้าห้า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ห้าห้าห้า เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณถูก สิ่งสิ่งนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว นะคะ จากเนี่ย ดิสนีย์ มันเป็นจังหวะนะคะ คุณกดดันช่วงนี้คุณสูญเสีย คุณแบบเจอวิกฤต มันเป็นจังหวะที่คุณ นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เออ เลิศ เลขหนึ่งหนึ่งมา หนึ่งมา หนึ่งหนึ่ง บางคนจะเห็นหนึ่งสี่ตัวแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือ คุณได้รับการ support สิ่งที่คุณทำจะสำเร็จ แต่หมอโบไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร เดี๋ยวมาดูว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณกำลังจะทำอะไรมาโบเห็นหนึ่งคทามา คุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแหละ เออห้าออกมาหมดเลยการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นแน่นอนแหละ จากการตัดสินใจของคุณ อืม ซึ่งแน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งการพังทลายเนี่ยสิ่งที่มันนั่นขึ้นน่ะคุณคุณการตัดสินใจของคุณมันเกิดมาจากการวางแผนที่รอบคอบด้วย นะคะการวางแผนที่รอบคอบอันอาจจะต้องแบบไปทะเลาะกับคนอื่นบ้างเป็นเรื่องปกติหรือไม่ไม่มีใครแบบถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถนะคะทำอะไรหรือเป็นใครที่ถูกใจทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคนที่ถูกเกลียดถูกแบบแอนตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หมดนะคะดังนั้นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะเจอความขัดแย้งนะ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า พรนะคะหรือคำแนะนำใด ที่ พญานาคนะคะที่คุณนับถือกำลังสื่อสารให้คุณตอนนี้ นางมณโฑอันนี้มีศีลโฉมงาม การการถูกเอาเปรียบของคุณส่วนใหญ่คุณจะถูกเอาเปรียบหรือทำคุณคนไม่ขึ้นคุณเป็นอย่างนี้แหละ นะคะไพ่ขึ้นมาศีลธรรมจงจงมี คำว่าศีลธรรมต่อไป นะคะ ใครทำอะไรกับเรามันเป็นกรรมของเขานะเราโต้ตอบมันเป็นกรรมของเราทันที นะคะดังนั้นการที่คุณจะทำยังไงไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบคุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ถูกเกลียดบ้าง บางครั้งเราอยากจะเป็นคนดี เราจะต้องฝืนถ้าเป็นคนดีแล้วต้องฝืนแล้วต้องเหนื่อยแล้วต้องทุกข์แล้วต้องหนักกับตัวเองเพื่อที่ทำให้คนอื่นแฮปปี้ คุณไม่ใช่คนดี คุณแค่พยายาม เพราะ บางครั้งไม่ต้องฝืน แต่คุณเป็นคนที่ทำให้ตัวเอง enjoy happy พอใจภูมิใจกับตัวเองก็พอ นะคะเราไม่สามารถเป็นทุกอย่างบนบรรทัดของคนอื่นได้นะคะ มันเหนื่อย นะคะมันเหนื่อย นะ ชัยชนะพรสวรรค์โอกาส คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะจากพรสวรรค์ของคุณแล้วก็จะมีโอกาสเข้ามาน่าจะเป็นสิ่งนี้โปรเจกต์การงานโอกาสนะคะให้คุณได้ไขว่คว้า คุณทำมันนะคะคุณจะมี คำว่ามีชัยคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมาจากพรสวรรค์ของคุณด้วยและโอกาสหล่นลงมาให้ด้วยนะคะ นันทนาการสิ่งบันเทิงบางคนบางท่านก็อยากจะไปจับ เกี่ยวกับสิ่งบันเทิงนันทนาการการดนตรีนะช่วงนี้ หรือว่าคุณมีไอเดียแบบ ประเภทนี้เหล่านี้เกิดขึ้นก็ได้ อะไรที่เกี่ยวกับนันทนาการนะคะความสร้างสรรค์ อันนี้ก็คืออายุยืนการแก้แค้นล้างบาป การแก้แค้นอายุยืน ท่านเหมือนเขาอยากจะสื่อคุณนะคะว่าแก้แค้นเมื่อไหร่มันไม่สายหรอกนะคะกับการที่ถูกกระทำ นะคะแต่ ถ้าคุณอยากจะแก้แค้นผู้คนเหล่านั้นให้คุณแบบ คุณแฮปปี้เข้าไว้ นะคะคุณประสบความสำเร็จนะคะในในในเวของคุณนั่นแหละคือการแก้แค้น ลักษณะหนึ่งนะคะ สุดท้าย อืม ไพ่ขึ้นมาบอกว่า มีบางอย่างที่กีดกั้นที่ถูกแบบที่ถูกบล็อกไว้อยู่นะเดี๋ยวจะมาดูว่าคืออะไร อ่ะใบแรกขึ้นมาเลยนะคะน่าจะทำให้คุณน่าจะทำสมาธิหรือว่า บำเพ็ญเพียรภาวนาเขาเรียกว่าทำบุญนั่นแหละเนาะเราก็เป็นมนุษย์อยู่ทำสมาธินะคะหรือว่า บางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบไปทำบุญเนาะช่วงนี้นะ นี่ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วมันรอคุณอยู่ มี offer เข้ามาบางคนกำลังจะเจอคำว่าเนื้อคู่ คนใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตแล้วความสำเร็จที่คุณจะเริ่มมันจากมาจากพรสวรรค์จากสิ่งที่มีติดตัวมาจากอดีตชาติหลายภพหลายชาติแล้วทีนี้หมอโบขอดูหน่อยนะว่าคำนี้คืออะไร ใบนี้ ข้อมูลบางอย่าง ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะศึกษาข้อมูลดีๆอย่าเสียเปรียบใคร ขโมยกีดกั้นแห้งแล้ง ระวังอย่าให้ใครยืมเงินนะคะเพราะถ้ายืมไปแล้วจะไม่ได้คืนค่ะ อืม มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้คอร์สไพ่ยิปซีนะคะก็ ห้องก่อนสงกรานต์เหลือหนึ่งที่นั่งนะคะ เออใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะ เราเรียนกันเดือนเมษายนนะคะเหลือแค่หนึ่งที่เท่านั้น ส่วนหลังสงกรานต์ประมาณห้าที่นั่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณการเรียนรู้นะคะ จะทำให้คุณเจอกับคำว่าโอกาสบางอย่างกำลังจะเข้ามา บางคนกำลังจะเริ่มบางอย่างที่เกี่ยวกับจินตนาการครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะแต่มันมาจากแบบ เทคโนโลยีอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้ Strength ขึ้นมา เอาชนะอีโก้ของตัวเองก้าวข้ามผ่านบางอย่าง Knight of Cups จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณกับอุปสรรคที่คุณเจอนะสิ่งที่คุณเครียดอยู่นี่แหละ นะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งความช่วยเหลือมาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนส่งความช่วยเหลือมา สิ่งที่คุณกังวลใจอยู่ ถ้ามาในลักษณะคน จะเป็นชาวธาตุลม นะคะอืม ดูต่อ Queen of Wands ขึ้นมา บางคนการงานจะถูกหักหลังบ่อย ถูก toxic บ่อย ก๊อปปี้ผลงาน หรือว่าถูกทำอะไรลับหลังบ่อยเกี่ยวกับการงานนี่เห็นไหม อืม หรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยที่เปิดขึ้นมาตั้งแต่แรกๆนะคะ คุณอาจจะต้องทำบุญน่ะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ดอกไม้ ให้ทาน ก็ได้นะคะ สิบถ้วย แล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ คุณถึงจะสมหวัง บางคนเจอความผิดพลาดกับความรักบ่อยมาก เออ toxic เจอ toxic มาก ไม่ว่าจะเป็นงานหรือความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก แต่บางครั้งก็จะเป็นแบบว่า ถ้าทำอะไรก็แบบสุดๆนะคะ ทำอะไรก็ทำแบบสุดๆ รักก็รักแบบทุ่มไปเลยอย่างเงี้ย อืม พอเจ็บก็เจ็บมาก ถ้าเป็นงานก็บ้างานไปเลย อืม เป็นคนที่รักแบบไม่มีเงื่อนไขรักครอบครัว เป็นคนที่ทุ่มเท ของคุณน่าจะ สิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันจะต้องแบบเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนนะ ทำ self love ก่อนนะคะ คุณถึงจะเจอคู่แท้คุณได้ ถ้าใครที่ยังไม่เจอคู่แท้นะ หรือยังไม่เจอคู่ คุณมีคู่ของคุณมาด้วยนะ ในชาตินี้นะ คู่ของคุณจะมาในลักษณะเกื้อกูลช่วยเหลือแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วมาได้พบได้เจอกัน ได้แบบแต่งงานกัน ได้แบบอยู่กินกันยั่งยืนได้ แต่เราจะต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ก่อน พวก toxic พวกเจ็บปวด พวกปมในใจแผลในใจ เป็นเรื่องปกตินะคะ มาดู message จากพญานาคที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตามที่คุณนึกถึงในใจตอนนี้ ท่านอยากจะบอกอะไรคุณ ให้นึกถึงค่ะ นึกถึงตอนนี้ ที่คุณมี ว้าว ความร่ำรวย ความร่ำรวยความสำเร็จข่าวดีกำลังจะมานะ นี่ท่านบอกคุณนะคะ The Moon ทำสมาธิวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาลจะลงมาให้พร แล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำ เกี่ยวข้องกับกลางคืน บางคนก็อาจจะแบบมีการฝันเห็นหรือสัมผัสถึงนะคะ intuition คุณเซนส์ได้คุณสัมผัสได้ นี่เห็นไหม Temperance ขึ้นมาเลย สัมผัสได้ช่วงเวลาที่คุณไปใกล้น้ำคุณจะสัมผัสถึง มันจะมีเซนส์รับรู้บางอย่าง เวลาที่คุณอยู่ใกล้แม่น้ำ นั่นแหละ บางคนก็ขอพรมาแล้ว Justice ได้รับความยุติธรรมแน่นอน ถ้าคุณกำลังโหยหาหรือว่าร้องขอหรือว่าอธิษฐานใดๆก็ตามนะคะ ทุกอย่างอยู่ใน progress เรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ของคุณน่าจะ น่าจะเป็นทั้งแบบ เป็นคู่มาหรือเปล่า ทั้งหญิงทั้งทั้งหญิงทั้งชายนะคะ เป็นคู่มา คู่นาคมานะคะ อืม เป็นคู่นาคมา โอเค ขอคำแนะนำหน่อย สุดท้ายค่ะ ขอคำแนะนำ The World ว้าว The World ขึ้นมา แปดเหรียญ การเรียนรู้จะนำพาคุณไปสู่ทางที่ใช่ในชีวิตนะคะ การเรียนรู้แล้วก็โอกาสใหม่ๆ โอกาสต่างประเทศ ภาษาหรืออะไรต่างๆ ถ้าคุณได้ไปเรียนหรือคุณได้พัฒนาจะดีมากๆ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ เออ ในเรื่องของตำแหน่งงาน ในเรื่องของทางไกลต่างประเทศ เดวิลขึ้นมา อันนี้แบบมาบอกมายืนยันว่าอยู่กับคุณนะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ บางคนก็แบบ อ่า เป็นพญานาคที่ องค์ดุดุองค์แบบดูน่าเกรงขามน่ากลัวสักหน่อยอะ แต่ของคุณเป็นคู่นะคะ อืม ของคุณมาเป็นคู่แล้วก็ อ่า เหมือนท่านชอบคนจริงใจ นะ อันนี้นาคขึ้นมาเลยเห็นไหม เออ เหมือนคุณแบบบางคนก็ไป ไปรับขันรับครูไปแบบมี มีติดตัวมาแล้วอะนะคะ มีแบบอาจจะเป็นแบบ วัตถุมงคลอะไรมาแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ทราบอะเนาะ แล้วแต่คนเนาะ เอาละค่ะ ทำบุญค่ะ ทำบุญเยอะๆ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เนาะ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแปะคลิปนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ คอร์ส Master Universe นะคะ เรียนดูดวงแบบปลดล็อกนะ แบบมืออาชีพสำหรับไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าศาสตร์แห่งการ เรียนรู้พยากรณ์นะคะ ก็คือเรียนเสร็จดูดวงเป็นในในคาบเลยในห้องเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูเป็นแบบ มาเรียนแบบเสริม หรือว่ามาเรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ หรือว่าเน้นเรียนเพื่อไปประกอบอาชีพนะคะ สร้างตัวตนแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์เรียนเสร็จนะคะ ฝึกฝนหรือลงมือทำหมอโบโปรโมทให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็คลาสนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกวันที่เหมาะกับตัวเองได้นะคะ อาจจะเป็นก่อนสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ก็ได้ เพราะว่ามันจะตรงกับเทศกาลสงกรานต์เนาะ เออ ใน ในรุ่นนี้นะคะ ก็คือเราเรียนกันเดือนเมษายนนะคะ ก็รายละเอียดวันที่อะไรยังไงอ่ะ ก็ทักหาแอดมินได้นะ ตอนนี้นะคะ ผู้สมัครก็เกินครึ่งห้องแล้วนะคะ คลิปนี้เลยอาจแบบว่าอัปเดตนะคะ ว่าเหลืออีกไม่เยอะนะคะ แล้วคุณก็เหลือเวลาเยอะมากนะคะ ที่จะเตรียมตัว การเตรียมตัวมีอะไร วันที่สมัครนะคะ คุณจะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝน คุณจะได้สร้อยหินแท้นะคะ เออ สร้อยหินแท้ปรับพลังงานนะคะ เป็นหินแห่งตาที่สามนะคะ ลาพีสลาชูรี่ เออ ช่วยในเรื่องของการทำสมาธินะคะ เป็นหินแห่งพ่อมดหรือว่าการเรียนรู้อีกหนึ่งหินเช่นกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการอุดรอยรั่วของการเงิน <laughs> ได้ดีมากๆสำหรับนักช็อปนะ แล้วคุณจะได้เอกสารนะคะ แล้วก็คลิป คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเตรียมตัวให้สามคลิปเต็มๆเลยนะคะ จะมีแบบว่าปรับพื้นฐานให้สำหรับคนที่เออเอาไปฟังปรับพื้นฐานก่อน แต่ในห้องเรียนเราก็จะสอนกันอีก อีกครั้งหนึ่งแบบละเอียดเหมือนกันนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะไม่เคยแบ่งเป็น เป็นสอง สองช้อยอย่างนี้ รุ่นนี้พิเศษให้เลือกได้ แล้วที่สำคัญสามารถที่จะแบ่งชำระได้ด้วยนะคะ ทักมาตอนนี้ก็คือทันนะคะ ถ้าไม่ทันก็คือนู่นรอกรกฎานะคะ เพราะว่าปีหนึ่งสอนแค่สามถึงสี่ครั้งเท่านั้นเองนะ แล้วก็เรียนเสร็จเรามีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีวัน follow up ให้อีกหนึ่งวันนะคะ เต็มๆก็คือวันติวเข้มนั่นเองนะคะ มีแบบเวิร์กช็อปนะคะ ตลอดระยะวันวันที่เรียนเนี่ย เราก็จะเวิร์กช็อปเต็มๆเลยนะคะ สองวัน เรียนกันหลายชั่วโมงมาก วันละเจ็ดชั่วโมงนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เนื้อหาวันแรกนะคะ ดังนั้นคุณอยากจะรู้รายละเอียดนะคะ คุณก็ทักหาแอดมินได้ อ่านรายละเอียดดีๆ ก่อนตัดสินใจที่จะสมัครนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะ หรือว่าตารางเรียนใดๆใดๆเนี่ย ก็จะอยู่ในกลุ่มนะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบแน่นอนดูดวงเป็น general ทั่วไปนะคะ แบบตอบคำถามได้ หรือเปิดไพ่สิบใบ หนึ่งใบ ห้าใบ สามใบ เล่าเรื่อง ไพ่เล่าเรื่อง pickacard pick a deck นะคะ สร้างตัวตนยังไง แล้วก็หาวัน หาเดือน หาปี หาช่วงอายุ ลักษณะนิสัย ไพ่ประจำตัว หรือว่าหาสัญลักษณ์ของเทพ สัญลักษณ์ของตัวเลขนะคะ ทิศมงคล หรือสถานที่ละเอียดมาก <laughs> ละเอียดมาก เราเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนื้อหามันเยอะจริงๆนะคะ คือคุ้ม แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับราคาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแต่ลดให้นะ แล้วก็ยัง ยังจะมี Exclusive นะคะ วันที่เรา follow up กันนะคะ อย่างเช่น เอ่อ การ clean energy พลังงานยังไงนะคะ นอกจากสอนจักระให้นะคะ สอนจักระให้เต็มที่เพื่อคุณเอาไปใช้ ใช้งานได้จริงเลยอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็การดิวกับลูกดวงยังไง หรือการกลับมาแบบคลีนพลังงานตัวเองให้สมดุลเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เออ เราจะรับมือกับสถานการณ์ยังไง ถ้าเราเป็นพ่อหมอแม่หมออย่างเงี้ยนะ ซึ่งทุกคนจะเจอปัญหานี้ <laughs> บอกว่าเชื่อว่าทุกคนเจอปัญหานี้ เราจะดีลยังไง แล้วเราจะมี passion แล้วก็แรงบันดาลใจยังไงนะคะ ที่เราจะ เรียนศาสตร์นี้ให้เข้าใจได้หรือว่าให้แบบเอาไปใช้งานจริงได้นะคะ เทคนิคจากประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ไม่มีกักสนใจทักมานะคะ เลิฟๆค่ะ